นี่คือ Toyota Belta ปี 2025 รุ่นใหม่ล่าสุดที่กลับมาอีกครั้งหลังจากหายไปจากหลายตลาด ถือเป็นรถที่โดดเด่นในคลาสของมัน มอบความหรูหราในแบบเรียบง่ายเหมาะสำหรับการใช้งานประจำวันชาวเมือง และผู้ที่ต้องการซีดานขนาดกระทัดรัดที่ไว้ใจได้พร้อมดีไซน์ทันสมัย เริ่มกันที่งานออกแบบโดยรวมตัวรถดูโฉบเฉี่ยวสะอาดตาและมีจุดมุ่งหมายชัดเจนกระจังหน้าแบบร่วมสมัยผสานเข้ากับชุดไฟหน้าเลดได้อย่างลงตัวด้านข้างมีสัดส่วนที่สมดุลโปร่งเพรียวและให้ท่าทางที่มั่นใจทำให้ยังคงรักษาเสน่ห์ของความคุ้มค่าในราคาไม่สูง แต่ก็ดูสดใหม่และทันสมัยด้านหลังชุดไฟท้ายออกแบบให้สอดคล้องกับด้านหน้า เสริมความรู้สึกต่อเนื่องและลงตัว ดูหรูหราโดยไม่หวือหวา ขุมพลังใต้ฝากระโปรงเป็นเครื่องยนต์เบนซินเจเนเรชันใหม่ แบบ 3 สูบเทอร์โบขนาดประมาณ 1.0 ลิตร ให้กำลังราว 120 แรงม้าและแรงบิด 180 นิวตันเมตร ซึ่งมาในรอบต่ำทำให้ขับในเมืองได้คล่องตัวและกระฉับกระเฉง จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT ที่ช่วยรักษารอบเครื่องให้อยู่ในจังหวะเหมาะสม ให้การเร่งนุ่มนวลประหยัดน้ำมันเป็นจุดเด่นอัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ประมาณ 18 กิโลเมตร ลิตรในเมืองและราว 22 กิโลเมตร ลิตรบนทางหลวงขึ้นอยู่กับสไตล์การขับถือว่าประหยัดและแข่งขันได้ดีในกลุ่มซีดานเล็ก เหมาะสำหรับการใช้งานประจำวันโดยไม่ต้องแวะปั๊มบ่อย ภายในห้องโดยสารให้ความรู้สึกเกินคาดสำหรับรถระดับนี้ วัสดุดูแน่นหนามีพื้นผิวนุ่มบริเวณแผงคอนโซลใช้ชิ้นส่วนตกแต่งคุณภาพดีและเบาะนั่งสบายเบาะคู่หน้า support ด้านข้างได้ดี ส่วนเบาะหลังรองรับผู้ใหญ่ 3 คนได้ในระยะสั้น แต่เหมาะกับ 2 คนมากกว่าในการเดินทางไกล พื้นที่วางขาและศีรษะอยู่ในเกณฑ์ดีตามมาตรฐานรถเล็ก พื้นที่เก็บสัมภาระท้ายให้มาถึง 400 ลิตร ซึ่งถือว่าจุได้เยอะใช้งานสะดวกสำหรับข้าวของในชีวิตประจำวัน ด้านเทคโนโลยีและระบบความปลอดภัยถือว่าจัดเต็ม หน้าจอสัมผัสติดตั้งกลางแผงคอนโซล รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายการใช้งานลื่นไหลตอบสนองดีมีพอร์ต USB 3 ตำแหน่งสำหรับผู้โดยสารระบบช่วยขับขี่มีให้ครบเช่นเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติที่ตรวจจับคนเดินถนนและรถด้านหน้าในความเร็วปานกลาง ระบบเตือนออกนอกเลนลดความเหนื่อยล้าในการขับทางยาว ควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันที่รักษาระยะห่างจากรถคันหน้า รวมถึงไฟสูงอัตโนมัติช่วยให้การขับกลางคืนง่ายขึ้น ทั้งหมดนี้เพิ่มความมั่นใจและความปลอดภัยทั้งในเมืองและนอกเมือง ด้านสมรรถนะการขับขี่เบลต้าให้ความคล่องแคล่วเกินคาดสำหรับรถซีดานเล็ก พวงมาลัยแม่นยำน้ำหนักพอดีทำให้จอดหรือเลี้ยวแคบแคบได้ง่ายระบบกันสะเทือนจูนมาให้สมดุลระหว่างความนุ่มนวลกับการควบคุม ดูดซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีโดยไม่ยวบยาบ เข้าโค้งมั่นคงไม่โคลงมากการเก็บเสียงทำได้เหนือกว่าค่าเฉลี่ย เสียงลมและถนนถูกรบกวนเข้ามาน้อยแม้ใช้ความเร็วสูง มุมมองรอบคันโปร่งพร้อมกล้องถอยและเซ็นเซอร์ช่วยจอดหน้าหลัง ใช้งานง่ายทั้งในเมืองและทางไกล ค่าใช้จ่ายในการครอบครองอยู่ในเกณฑ์ต่ำ มาพร้อมการรับประกันมาตรฐานความทนทานของโตโยต้ารอบการเข้าบริการก็ไม่ถี่เกินไป ลดภาระการดูแลคุณภาพงานประกอบแน่นหนารอยต่อชิ้นงานพอดีขึ้นจากกรุ่นก่อนก่อนมูลค่าขายต่อคาดว่าจะดีเพราะชื่อชั้นของโตโยต้าและเครื่องยนต์ที่มีประสิทธิภาพ ค่าเบี้ยประกันอยู่ในระดับเหมาะสมตามขนาดเครื่องยนต์และอุปกรณ์ความปลอดภัย อะไหล่มีแพร่หลายราคาย่อมเยาทำให้ค่าบำรุงรักษาไม่สูง ตัวเลือกการปรับแต่งมีให้หลายแบบ สีภายนอกตั้งแต่โทนเรียบหรูไปจนถึงสีสดใส ล้ออัลลอยมีทั้งแนวเรียบง่ายและสปอร์ต ชุดแต่งเสริมเพิ่มโครเมียมหรือภายในแบบทูโทน รุ่นท็อปอาจได้ออปชั่นอย่างซันรูฟเบาะหนังสังเคราะห์แอร์อัตโนมัติชุดเครื่องเสียงพรีเมียมพร้อมลำโพงเพิ่ม และไฟตกแต่งภายในดีลเลอร์ยังมีอุปกรณ์เสริมเช่นแร็คหลังคากล่องจัดเก็บตรงที่วางแขนและบังโคลนให้ผู้ซื้อเลือกตามความชอบและงบประมาณ เมื่อเทียบกับคู่แข่งเบลต้ามีจุดแข็งชัดเจนโดยเฉพาะความประหยัดน้ำมันฟีเจอร์ความปลอดภัยและความนุ่มนวลในการขับขี่ภายในมีคุณภาพเหนือกว่าในคลาสเดียวกัน และดีไซน์ก็แข่งขันได้แม้กำลังเครื่องยนต์ไม่มากเท่ารถที่ใหญ่กว่า แต่ไม่ได้เน้นด้านนั้นเพราะวางตัวเองเป็นตัวเลือกที่สมดุล ฉลาดคุ้มค่าและตรงใจผู้ซื้อส่วนใหญ่ โดยรวมแล้ว Toyota Belta ปี 2025 เป็นรถที่น่าคบหามากประหยัดน้ำมันทันสมัยปลอดภัยและขับสนุกค่าใช้จ่ายดูแลง่ายห้องโดยสารสบายมาพร้อมระบบช่วยขับครบถ้วนและมีความทนทานแบบโตโยต้าอยู่ใน DNA เหมาะสำหรับคนทำงานรุ่นใหม่ครอบครัวเล็ก หรือใครก็ตามที่อยากได้รถใช้ง่าย ไม่ยุ่งยากแต่มีเอกลักษณ์ และคุณภาพครบถ้วนรีวิวของเรากับ Toyota Belta ใหม่ ก็จบลงเพียงเท่านี้ หากถูกใจการรีวิวสเปค และประสบการณ์จริงแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม JDM autos เพื่อรับชมรีวิวรถรุ่นอื่นๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมครับ